เฮ้ย กูบอกให้มึงดูแลรถ มึงเอามือมาจับได้ไงวะ ฮะ มึงรู้ไหมรถคันนี้ราคาเท่าไหร่ เป็นล้านนะเว้ย มึงเอามือมาจับแบบเนี้ยเป็นรอยขึ้นมา น้ำหน้าอย่างมึงมีปัญญาชดใช้ไหม หลบไป
มาเลยพี่มาเลย โอเค ได้อีกครับได้อีก ยาวได้อีก โอเคโอเคพอแล้วครับ
สวัสดีครับ รปภ กูไม่ได้ตาบอดนะเว้ย มึงไม่ต้องมาบ่นรถให้กูหรอก กูจอดเองได้ เออ ไอ้รปภกระจอก ฝากดูแลรถกูด้วยนะเว้ย อย่าให้มันเป็นรอยอ่ะ ได้ครับ คุณยุ้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า นี่คือ อ่า รูปแบบโครงการของเรานะครับ
ขอดูก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
The Green City ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ห้องกว้างมากเลยนะคะ
ใช่ครับผม อ่า คุณยุ้ยดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โครงการของคุณเนทน่าสนใจมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ฉันชอบมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าฉันตกลงร่วมลงทุนกับคุณนะคะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
ยินดีมากๆเลยนะครับ
งั้น เรานัดทำสัญญากันเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย กูบอกให้มึงดูแลรถ มึงเอามือมาจับได้ไงวะ ฮะ
ผมขอโทษนะครับ
มึงรู้ไหมรถคันนี้ราคาเท่าไหร่ เป็นล้านนะเว้ย มึงเอามือมาจับแบบเนี้ยเป็นรอยขึ้นมา น้ำหน้าอย่างมึงมีปัญญาชดใช้ไหม
ผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
หลบไป ถ้ารถกูเป็นรอยขึ้นมา กูเอาเรื่องมึงแน่
ผมขอโทษจริงๆนะครับ เมื่อเช้าผมไม่ได้ทานข้าวมาครับ
ขอโทษขอโทษนั่นแหละ ไม่มีประโยชน์เว้ย
แล้ว แล้วพี่จะให้ผมทำไงครับ
กูจะให้เจ้าของบริษัทไล่มึงออก มึงคงไม่รู้สินะ ว่ากูสนิทกับคุณยุ้ยขนาดไหน เราเพิ่งตกลงทำโปรเจกต์ด้วยกันมูลค่าสี่สิบล้านนะเว้ย
อย่าเลยนะครับพี่ ผมขอร้องล่ะ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
นี่คุณเนท คุณต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ รถคุณก็ไม่มีรอยอะไรนี่
อ๋อเออ ไม่ไม่มีครับ
งั้นฉันขอพิงรถคุณบ้างได้ไหม
ได้สิครับ อย่าว่าแต่พิงเลยครับ คุณยุ้ยขึ้นไปขับยังได้เลยครับ
ฉันไม่เข้าใจเลยนะ ว่าบริษัทคุณ ส่งคุณมาทำสัญญากับฉันได้ยังไงอ่ะ
คุณยุ้ยครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมอารมณ์เสียไปหน่อย ถ้าเกิดว่าผมอารมณ์ดี ผมเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะครับ
งั้นฉันขอตัดสินใจใหม่นะคะ ฉันจะไม่ร่วมงานกับคุณแล้ว เพราะว่าตอนนี้ ฉันอารมณ์ไม่ดี
คุณยุ้ยครับ แค่ยามกระจอกกระจอกคนหนึ่ง คุณยุ้ยยอมทิ้งโปรเจกต์สิบสิบล้านเลยเหรอครับ
คุณฟังฉันนะ คนเราอ่ะ มันจะต่างกันแค่ความสูงต่ำของร่างกาย ไม่ได้วัดกันที่ชนชั้น แล้วถ้าคนแบบคุณไม่รู้จักการให้เกียรติคนอื่น ก็อย่าหวังเลยว่าคนอื่นเขาจะให้เกียรติคนอย่างคุณอ่ะ รปภไปกับฉัน
ครับ
คุณเน็ต
ครับคุณหมี
พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานอีกแล้วนะ ผมไล่คุณออก
อะไรนะครับ โหยโหย